มหาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยนต์ ทั่วทุกแห่งหน มนหรือสว่างห่างไกล
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการสาระน่ารู้ เป็นตอนที่ ยี่สิบหก จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมพุทธศิลป์ในพิพิธภัณฑ์บริติชตอนที่ สี่ ต่อเนื่องจาก สาม ครั้งที่แล้วมา
ชาวมหาจุฬานบนอบบูชา มหาจักริน เทิดองค์ภูมินทร์มหาราชา จุฬาลง
ขอย้อนเท้าความนิดหนึ่งว่าพิพิธภัณฑ์บริติชหรือ British Museum นั้นตั้งอยู่ที่ถนนเกรทรัสเซล กลางกรุงลอนดอนได้ก่อตั้งในปีพ.ศ. สองพันสองร้อยเก้าสิบหก เปิดให้ชมจริงๆนั้นปี สองพันสามร้อยสอง โดยเซอร์ฮันสโลน พิพิธภัณฑ์นี้เปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ที่น่าสนใจก็คือเปิดให้ชมฟรีไม่ว่าจะเป็นชาวอังกฤษหรือชาวต่างชาติ กล้องวิดีโอกล้องถ่ายภาพนิ่งถ่ายได้ฟรีเช่นกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประทับใจอย่างยิ่งเลยทีเดียว อาคารนั้นเป็นตึกขนาดใหญ่สีขาวสามชั้น สร้างด้วยหินอ่อนประณีตสวยงามอย่างยิ่ง มีโบราณวัตถุทั่วโลกไม่ต่ำกว่า แปดล้านชิ้นเลยทีเดียว แต่ว่า section ที่จะพาท่านทั้งหลายไปชมนั้นก็คือพุทธศิลป์นั่นเอง ซึ่งมาจากประเทศอินเดีย section ที่จะพาท่านทั้งหลายมาชมนั้นก็คือพุทธศิลป์จากคันธาระ อาณาจักรคันธาระนั้นหมายเอาพื้นที่ทางตอนเหนือของอินเดียแถวแถวจัมมูและกัชมีร์ ปากีสถานและอัฟกานิสถาน ที่นี่เป็นบ่อกเกิดของการสร้างพระพุทธรูปครั้งแรกในโลกที่ได้รับอิทธิพลจากกรีกหน้าตาหรือลักษณะของพระพุทธรูปจึงมีลักษณะเหมือนฝรั่ง เดี๋ยวเราไปชมด้วยกัน ก่อนชมพระพุทธรูปนั้นก็จะพาท่านทั้งหลายไปชมกล่องทองคำก่อน กล่องทองคำนี้เป็นลักษณะยาวๆ พบในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ในหุบเขาสวัสดิ์ประเทศปากีสถาน เป็นกล่องทองคำแปดเหลี่ยมตั้งโชว์ไว้ ส่วนด้านซ้ายมือนั้นก็จะเป็นเหรียญตราทองคำเหมือนกัน นำมาจากหุบเขาสวัสดิ์ประเทศปากีสถานเหมือนกัน ต่อมาก็พาท่านทั้งหลายมาชมหินแกะสลักภาพแรกนั้นก็จะเป็นภาพพระนางสิริมหามายาสุบินนิมิตเห็นช้างเผือกซึ่งก็จะมีรูปช้างในวงกลมนั้นด้วยภาพต่อมานั้นก็จะเป็นภาพชีวิตของพระนางสิริมหามายาในปราสาทกับพระเจ้าสุทโธทนะก็มีชีวิตอยู่ที่หรูหราภาพต่อมาเป็นภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมทรงประทับนั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยมีพระอัครสาวกสององค์อยู่เคียงข้างนั่นก็คือพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรส่วนภาพนี้ก็เป็นรูปแกะสลักตอนบำเพ็ญทุกขกิริยาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองสังเกตดูที่พระเนตรก็คือตาโบลงไปเลยทีเดียวช่างแกะสลักได้สวยสดงดงามเหมือนจริงอย่างยิ่งตรงบริเวณพระนลาฏหรือหน้าผากนั้นก็มีเส้นเลือด
เห็นได้ชัดเจนมากบ่งบอกว่าศิลปินผู้แกะสลักนั้นเป็นชั้นครูเลยทีเดียว
ภาพต่อมาเป็นภาพเหตุการณ์ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นครกุสินาราโดยพระองค์ผินพระพักตร์ไปทางทิศเหนือส่วนภาพต่อมานี้ก็จะเป็นภาพแบ่งพระบรมสารีริกธาตุโดยโทนพราหมณ์สังเกตดูในภาพแกะสลักนั้นจะมีกล่องกลมๆทั้งหมดอยู่แปดกล่องกล่องนั้นก็คือผอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่โทนพราหมณ์นำมาแบ่งได้ทั้งหมดแปดส่วนที่กรุงกุสินาราส่วนภาพนี้ก็จะเป็นภาพการบูชาพระสถูปหลังจากที่ได้ส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุแล้วพระบรมสารีริกธาตุนั้นถูกนำไปบรรจุในสถานที่ต่างๆยกตัวอย่างอย่างเช่นภาพนี้ก็เป็นการบูชาพระสถูปเป็นศิลปะคันธาระแกะสลักได้งดงามเลยทีเดียวซึ่งโบราณวัตถุที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ส่วนใหญ่ก็นำมาจากพุทธสถานที่ชมันคารหีในประเทศปากีสถาน ภาพต่อมานั้นเป็นภาพพระศรีอริยเมตไตรเป็นศิลปะคันธาระมีประภามณฑลทรงกลมสังเกตดูนั้นพระศรีอริยเมตไตรนั้นก็จะมีหนวดเคราเนื่องจากว่ายังไม่ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลักษณะพระพักตร์หน้าตานั้นก็จะเป็นคล้ายๆชาวกรีกหรือชาวฝรั่งนั่นเองก็เอามาตั้งโชว์ไว้ตรงนี้สวยสดงดงามมากท่านทั้งหลายแกะสลักได้เนียนเลยทีเดียว ต่อจากรูปพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรแล้วก็พาท่านทั้งหลายมาชมพระพุทธรูปต่อมาเป็นพระพุทธรูปปางยืนประทานพรหรืออภัยมุทราศิลปะคันธาละนำมาจากหุบเขาสวัสดิ์ประเทศปากีสถานโดยแหล่งที่ขุดพบนั้นไม่ทราบว่าอยู่ที่ใดแต่ก็เพียงระบุว่าอยู่ที่หุบเขาสวัสดิ์เท่านั้น
พระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปยืน พระพักตร์งดงามมากจริงๆท่านทั้งหลาย พระนาสิกก็คือจมูกแตกหักเพียงเล็กน้อยแต่ว่าสมส่วนสัดส่วนสวยงามมากตั้งแต่พระเศียรจนถึงพระบาทอาตมาต้องยืนเพ่งอยู่ตั้งนานด้วยความประทับจิตประทับใจเป็นอย่างยิ่งนี่เป็นไฮไลท์ของพระพุทธรูปที่จัดแสดงไว้ที่นี่งดงามที่สุดเลยทีเดียวความสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ภาพต่อมานั้นก็จะเป็นภาพแกะสลักเหมือนกัน เป็นเทพในทางพุทธศาสนามหายาน นั่นก็คือเทพหริตี ก็จะเป็นคนที่รักเด็ก เดิมทีนางนั้นชอบกินเด็ก แต่ว่าเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาโปรดนาง ตั้งแต่นั้นมานางก็เป็นคนที่รักเด็กแล้วก็ดูแลเด็ก อย่างที่ท่านทั้งหลายเห็นในภาพนั้นก็จะกอดเด็กไว้ที่อ้อมกอดของนางนั่นเอง เป็นชายาของท้าวกุเวน หนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ต่อมานั้นเป็นหินแกะสลักหัวเสานำมาจากพุทธสถานที่ชมันคารหีหุบเขาสวัสดิ์เป็นศิลปะแบบกรีกโรมันที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยก็เป็นฐานเสาหรือเป็นบัวของเสานั่นเองแบบโคริเทียน ซึ่งศิลปะแบบนี้ฝรั่งนิยมสร้างเป็นเสาในโบสถ์คริสต์ และ สถานที่ราชการต่างๆ เมื่อชาวกรีกนั้นหันมานับถือพุทธศาสนาก็เลยทำบัวเสานั้นเป็นลักษณะแบบพุทธศาสนาสังเกตดูนั้นก็จะมีพระพุทธรูปแกะไว้ตรงกลางด้วยก็นำมาจากพุทธสถานที่ชมันคารหีในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ส่วนภาพต่อมานั้นก็จะเป็นภาพของหินสบู่ที่แกะสลักได้เนียนมาก เป็นรูปพระสถูปที่นำมาจากมหาสถูปมณิกยาลาในประเทศปากีสถานนั่นเอง แล้วก็จะมีเหรียญตราของพระเจ้าอาเซตที่สองสี่เหรียญวางโชว์ไว้ด้วย จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นภาพของเทพในศาสนากรีกนั้นก็คือกามเทพนั่นเอง สังเกตดูด้านหลังนั้นก็จะมีปีกแผงสอนความรักให้กับผู้คนทั่วไป แม้ชาวกรีกจะนับถือพุทธศาสนาแล้ว แต่ว่าก็ยังนับถือเทพเจ้าของตัวเองด้วยเหมือนกัน นี่ก็นำมาจากพุทธสถานที่ชมันคารหี จากนั้นขึ้นมาข้างบนที่เป็นลักษณะทรงกลมนั้นก็จะเป็นหินแกะสลักทำเป็นดอกบัวเป็นวงกลม ขุดพบในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ก็นำมาจากพุทธสถานที่ชมันคารหีเหมือนกัน เส้นผ่าศูนย์กลางของหินก้อนนี้ก็ประมาณหนึ่งเมตรพอดีพอดี จากนั้นก็มาที่หินแกะสลักก็นำมาจากชมันคารหีเหมือนกัน เป็นชิ้นส่วนของพระสถูปก็นำมาโชว์ไว้ตรงนี้ด้วย เป็นภาพแกะสลักหินแกะได้สวยงามเลยทีเดียว ส่วนข้างบนนั้นก็จะเป็นชิ้นส่วนศีรษะของทั้งพระโพธิสัตว์และก็บุคคลที่มีลักษณะคล้ายๆกับชาวกรีกนั่นเอง จากนั้นก็พาท่านทั้งหลายมาชมพระพุทธรูปสมัยคันธาระองค์ต่อมา มองทางด้านหลังแล้วก็เหมือนกับหินธรรมดานั่นเอง แกะสลักไม่ได้ละเอียดอะไร แต่พอมาดูด้านหน้าแล้วสวยสดงดงามมากท่านทั้งหลายเป็นปางแสดงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธรูปองค์นี้ก็นำมาจากพุทธสถานที่ชมันคารหี สังเกตดูว่าพระพุทธรูปในยุคแรกๆนั้นจะไม่มีเกตุมาลาหรือยอดแหลมๆเหนือพระเศียรของพระพุทธรูปแต่อย่างใด ส่วนประภามณฑลที่เป็นลักษณะทรงกลมนั้นก็ทำเป็นหินกลมๆเฉยๆแต่ก็ไม่มีลวดลายอะไรในนั้น นี่เป็นพุทธศิลป์ยุคแรก เรื่องราวของพุทธศิลป์ที่พิพิธภัณฑ์บริติชยังไม่จบขอทุกท่านได้ติดตามตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ขอกล่าวคำว่าขอเจริญพร
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหน มนหรือสว่างทางไกลหรือไกล
สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอน
ชาวมหาจุฬานบนอบบูชา มหาจักริน เทิดองค์ภูมินทร์มหาราชา จุฬาลงกรณ์
พระผู้เมตตา